จริง
เขาไม่เขาไม่รีบลงอันนี้หรอกเนาะใช่เขาไม่รีบลงหรอกเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เล่นอย่างนี้เลย ไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบไม่รีบ
เงาซอยืนชนหน้าเลยเหรอ
คนจริงเขาเล่นกันอย่างนี้ เราไม่เราไม่ใช่เด็กแบบเด็กเออเขาเรียกอะไรเด็กน้อยที่แบบว่านั่นนะ เล่นขี้กลัวกันเราไม่ขี้กลัวกันหรอกเราไม่ทำงั้น นี่ไม่ใช่สไตล์ของเรากัน บางโต๊ะสังหารเทพ
นายบินเขายังไม่ตายเลยนะขนาดเขาไม่ได้ลงซับอะไรมาเลยนะ นายบินหนึ่งตัว แลกกับแท้งมึงสองตัว
ลองเชิงเกมแรกก็ลองเชิง
มึงคิดไหมว่าการการเอาอลิซาเบธล้วงซอยุนที่มีปืนอยู่นี่มันไร้สาระสุด
เกมแรกเราอย่า อ่าไปคิดบัญชีมา นักเลงนักเลงคิดบัญชีมา
ๆคุณวรันบอกนายบินของสุดแล้วสบายใจ คนยังไม่มีก็ดิ้นรนกันต่อไป แม่ดิ้นดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยว
คุณรู้อะไรไหม คุณรู้ไหม
โอ้โหลงซอยุนซะติดยานเสือกลงชิปยุนซะหน้าสุดเลยนี่นะ สรุปมึงจะเล่นเล่นใต้ยานหรือจะเล่นหน้ายานเนี่ยลงเนี่ย เล่นถูกที่ใช่ไหมเดี๋ยวโดดกลับมาเอง อ๋อสวีเวนได้ออฟด้วยพอดีโอ้โห
อืม
ออฟที่หายากสุดในเกม
เต่าสังหารเทพ
นึกว่าจะให้อภัยโรซาเลีย
ไม่ไม่อะไรอะไรใครแพ้ใครแพ้ ใครบอกหน่อยใครใครสมัยนี้เขาไม่มีโลกการให้อภัยอะสมัยนี้เขามีแต่
ไอ้นี่ อลิซาเบธให้อภัยอะ
ไล่ฆ่า <laughs> เออไม่ยอมตายฆ่ายากใช่ไหม
ขยังขยิน
เอ้ยกันไหนกันไหนซอซี่จัง เฮ้ยซอยุนมาท้าซอยุนนะ
เดี๋ยวฟาร์มอีเวนต์สักหน่อยแล้วกันจะได้แลกเซตใหม่สักชิ้นหนึ่งมานั่งดูเรื่องว่ามันจะเป็นอะไร เห็นตอนแรกบอกบ่นแบบ ไม่เอาฮิวไม่เอาฮิวทีตอนนี้ติดเลยนะติดคอเดียนะติดแบบเสพเสพแล้วไม่สามารถเลิกได้เลยใช่ไหมตอนนี้
เออมันติดอ่ะเสพแล้วเสพแล้วมันเลิกยากอะ
เออ แต่ก่อนเห็นบ่นแบบว่าอยาวฮิวไม่ฮิวไม่ได้ละ แต่นี่คือคอเดียนี่คือยืนโบกมือสบายในแบบ
เฮ้ยดูแลถ้าดูแลดีก็ดีนะเนี่ย
เออ ตัวหน้าตัวหน้าตอนโดนโซยุนปาดแล้วได้รับฮิวนี่คือดิ้นทุรนทุราย
เสี่ยวหลินเนี่ยมาประดับแฉกันเลย เสี่ยวหลินบอกเลยที่เราชนะได้เพราะเสี่ยวหลินเซต mage
เฟสเมทของเรา
เสี่ยวหลิน mage คีย์ด้วย damage คีย์ด้วย